สวัสดีค่ะ ตอนนี้นัดอยู่ที่ตำบลเชียงกลางจังหวัดน่านค่ะ และวันนี้นะคะนัดจะขึ้นไปที่ดอยมณีพฤกษ์ค่ะ และนี่ก็เป็นการเดินทางครั้งที่2แล้วนะคะ ที่นัดได้เดินทางมาที่นี่ค่ะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนจะขึ้นไป มีตลาดสดเทศบาลเชียงกลางรอให้เราไปเดินเที่ยวชมสินค้าแปลกๆอยู่นะคะ อย่าลืมแวะกันล่ะ ลองดูบรรยากาศดูจ้า หมู่บ้านมณีพฤกษ์เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ในเขตของอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนี่เองนะคะ การเดินทางที่เหมาะสมนะคะ นัดแนะนำว่าควรจะเช่ารถขับมาค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะอยู่ห่างเมืองประมาณ 140 กิโลเมตรได้ค่ะ เส้นทางเหมือนจะบอกว่าขึ้นดอยก็จริง แต่ว่าทางขับง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าถามว่ามณีพฤกษ์อะไรมีชื่อเสียงมากที่สุดก็คงต้องเป็นกาแฟนี่แหละค่ะ ร้านกาแฟแบรนด์ของมณีพฤกษ์ที่ชื่อดังนะคะ ชื่อคาเฟ่เดอะมงค่ะ ถ้าเข้าไปที่หมู่บ้านจะมี2ร้านเนาะเขาเป็นญาติกันค่ะ อันนี้ร้านแรกนะคะของคุณพระค่ะ กาแฟบนดอยมณีพฤกษ์เรียกได้ว่าเป็นกาแฟระดับแชมป์เลยนะคะ ตัวที่มีชื่อเสียงเนี่ยก็คือกาแฟเกชาค่ะ และกาแฟจาว่าค่ะ การจะขึ้นมาพักที่นี่นะคะ จะเป็นการพักแบบโฮมสเตย์ที่เราจะพักร่วมกับชาวบ้านเลยนะคะ เรียกได้ว่าหิ้วกระเป๋ามาใบเดียวก็พอแล้วค่ะ อาหารที่เหลือชาวบ้านจะเตรียมให้เราหมดเลยค่ะ ดูหน้าตาสิคะ คืนแรกเรานอนโฮมสเตย์กับชาวบ้าน แต่คืนที่2ค่ะ เพื่อความแปลกใหม่นะคะ นัดได้ย้ายมานอนที่ภูแววิว ซึ่งเป็นที่พักอีกที่หนึ่งบนดอยมณีพฤกษ์ค่ะ ที่ภูแววิวนี้นะคะ เพิ่งสร้างมาได้ไม่นาน แต่วิวเนี่ย ว้าวมากๆเลยค่ะ ลองดูสิคะ บริการอาหารเช้าเสิร์ฟให้ถึงหน้าห้องพักเลยค่ะ เรียกได้ว่าทานไปแล้วก็ดูวิวไปอย่างนี้เลย
อันนี้เป็นชาดอกกาแฟนะคะ ไม่ให้เห็นด้านในไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันหกหมดเลยอะ <laughs> แต่ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ตอนเช้าเขาก็จะเสิร์ฟชากาแฟให้เรา ชาดอกกาแฟ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ถามว่าคนอื่นไปไหน คนอื่นขึ้นไปดูพระอาทิตย์ค่ะ ที่ดอยผาผึ้งเดิน มี2ทาง ทางแรกนะคะ ก็คือเป็นทางที่ ไม่ชันมากไปกลับ8โล ทางที่2จะชันนิดนึง แต่ว่าไปกลับประมาณ6โลโดยประมาณนะคะ ซึ่งผาผึ้งนัทเคยขึ้นแล้วนัทก็เลยแบบ ไม่ตื่นดีกว่า ดูวิวตรงนี้ก็ได้ หน้าที่พักก็เลิศ ทานข้าว ทานชาเสร็จ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดริปกาแฟด้านบนต่อนะคะ
ทานข้าวทานกาแฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาออกสำรวจหมู่บ้านกันแล้วค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวนัดพาชมแล้วกันนะคะว่ามณีพฤกษ์มีอะไรให้ทำบ้างค่ะ
ต้องกิน
ใช่มาทุกรอบ3รอบกินหมด
<laughs>
เสร็จจากการสำรวจหมู่บ้านแล้วนะคะ นัทจะพาไปร้านกาแฟร้านที่2ค่ะ ซึ่งได้เอ่ยไปตั้งแต่ต้นใช่ไหมคะ ร้านแรกเป็นร้านของคุณพระ ร้านที่2ที่เป็นร้านที่มีชื่อเสียงมากๆเลย ก็เป็นร้านของคุณกล้วยค่ะ ร้านนี้เรียกได้ว่าเป็นคาเฟ่ลับนะคะ ชื่อว่ากล้วย Hidden Cafe ค่ะ นัทเชื่อว่าคอกาแฟไม่มีใครไม่รู้จักกาแฟจากหมู่บ้านมณีพฤกษ์แน่นอนค่ะ ซึ่งคุณกล้วยนี่แหละค่ะ เป็นคนที่บุกเบิกในการปลูกกาแฟ คัด คั่ว ชง หรือแม้แต่ส่งเมล็ดกาแฟไปประกวดได้รางวัลมามากมายเลยล่ะค่ะ
เท น้ำจนท่วมกาแฟ
ทานกาแฟจนตาแข็งแล้วเนี่ย ได้เวลาไปเดินที่ถ้ำผาผึ้งแล้วค่ะ ถ้ำผาผึ้งจะอยู่ก่อนถึงหมู่บ้านมณีพฤกษ์ประมาณ 1 กิโลค่ะ และเดินเข้าไปนะคะแค่100 เมตรเท่านั้นค่ะ ลองดูลักษณะสิคะ เดินยังไม่ทันเหนื่อยก็ถึงซะละ ช่วงต้นของถ้ำผาผึ้งจะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ที่สูงประมาณ 20 เมตร แล้วก็จะมีน้ำไหลลงมาจากเพดานถ้ำตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ ที่นี่นะคะจึงเป็นที่ที่มีความชื้นสูงมากๆเลย แต่ก็ยังมีอากาศหายใจอยู่นะคะ เห็นละอองน้ำปลิวๆไหมคะ เสียงน้ำก็ดัง บอกแล้วค่ะว่าที่เนี่ยน้ำชุ่มฉ่ำเลยล่ะค่ะ ว่ากันว่าความยาวของถ้ำนี้นะคะ ยาวประมาณ 400 เมตรค่ะ แต่ว่าตัวนัทเองไม่ได้เดินจนสุดถ้ำนะคะ เพราะว่ายิ่งเข้าไปก็ยิ่งมืด พอมืดมากๆก็พอแล้วล่ะค่ะ เพราะจริงๆแล้วอยู่ตรงปากถ้ำเนี่ยก็ไม่ได้สวยน้อยกว่าที่อื่นเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นเขียวๆเลยค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยความชื้นสูงจริงๆ และที่สำคัญนะคะ ที่เนี่ยถ่ายรูปออกมาได้ภาพสวยแปลกตาด้วย นัทมีรูป reference ให้ดูด้วยนะคะ ออกจากผาผึ้งมาก็มานั่งชมพระอาทิตย์ตกดินกันตรงนี้แหละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ บรรยากาศของมณีพฤกษ์ จริงๆ ถ้ามีเวลาสัก2วัน1คืนก็เพียงพอแล้วนะคะสำหรับที่นี่ ยกเว้นว่าอยากดื่มด่ำบรรยากาศมากๆ ก็จะอยู่กันอีก2คืน อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกค่ะ ที่นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะสำหรับคนที่อยากสัมผัสธรรมชาติ นัทแนะนำมากเลยค่ะ บอกเลยว่ารอบ3มาแน่นอนจ้ะ เพราะว่านัทเป็นพวกบ้ากาแฟซะด้วยสิ ลากันไปด้วยกาแฟมณีพฤกษ์แล้วกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ